เลยนะครับ กระบอกนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ อุ้ยไอ้ที่ยิงไม่ทัน เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ ซีรีส์ปืนนอกกระแสกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมโอ้โหตอนนี้ปืนนอกกระแสเรามาถึง EP ที่ 15 แล้วนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้ที่กำลังอัดคลิปเนี่ยเป็น EP ที่ 15 แล้วนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าซีรีส์ปืนนอกกระแสของผมนี้จะเดินทางมาถึง EP ที่ 15 ได้นะครับผมเนาะก็ถือว่าได้ผลตอบรับที่ดีเลยนะครับในการหยิบปืนเก่าๆหรือปืนที่ไม่มีใครสนใจเนี่ยเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ไปลองเล่นดูนะครับว่าเอ้ยมันก็สนุกนะมันก็ขำๆมันก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับผมหรือว่าอาจจะทำให้ใครนึกถึงว่าเฮ้ยปืนนี้มันมีด้วยเหรอเฮ้ยปืนนี้มันได้เหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปืนเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า อาวุธเนี่ย ถามว่ามีส่วนช่วยให้เราเล่นเก่งไหมมันก็มีส่วนนะครับแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นอีกทีนึงนะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าคนเล่นเก่งเนี่ยคุณเล่นอะไรคุณก็เก่งนะครับ เนาะแต่ว่าเนาะอย่างว่าถ้าคุณเล่นเก่งแล้วเนี่ย ถึงปืนมันจะไม่แรงปืนมันจะไม่เทพแต่ถ้าคุณเล่นเก่งอ่ะมันก็สามารถยกระดับของปืนได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นไม่เก่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าปืนเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยคืออะไรมันอาจจะทำให้เราใช้ไม่ได้หรือว่าทำให้เราไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวปืนได้ออกมาเต็มที่นะครับก็เอาง่ายว่าเล่นไม่เป็นก็คือเท่ากากอ่ะถ้าเอาจะไปให้เข้าใจง่ายเมื่อกี้นะเขาเรียกว่าใช้เหตุผลใช้เหตุผลแต่อันเนี้ยถ้าไม่ใช่เหตุผลก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเคครับผมเนาะ วันนี้เราอยู่กับปืนลูกซองนะครับลูกซองในตำนานนะครับผมเนาะเชียวแท็กนะครับผมเฮ้ยเชียวแท็กวะ เชียวแท็กนี่มัน M200 ไม่ใช่ มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ เอาว่าเนี่ยลูกซองเนี่ย ลูกซองตัวนี้เป็นลูกซองที่ ตอนที่มันมาครั้งแรกเลยเนี่ยมันจะมากับซีรีส์ตัวนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือ GSL 2014 นะครับ ซีรีส์งานเกมสุดยิ่งใหญ่ของ Garena นะครับผมลูกซองตัวนี้เป็นลูกซองกระบอกแรกที่ กระสุนแม่งเยอะมากนะครับกระสุนแม่ง21 นัดนะครับอันนี้คือย้อมแมวนะ โอ้คือแม่งแบบแม่งเท่มากครับสมัยนั้นลูกซองเนี่ยเป็นลูกซองที่แบบฮือฮามากครับใครๆก็คืออยากได้มันเป็นลูกซองที่แบบไอ้เชี่ยกระสุนแม่งเยอะสัสๆสมัยนั้นเยอะจริงครับเยอะทุกวันนี้ก็ยังเยอะกว่ายังเยอะอยู่นะทุกวันเนี้ย ยังไม่มีลูกซองกระบอกไหนที่จะกระสุนเยอะเท่ากับตัวนี้นะครับในณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมเนาะ ลูกซองตัวนี้ก็เป็นลูกซองเก่าแล้วล่ะนะครับ อันนี้ มาอยู่ในคลิปของปืนนอกกระแสนี่สมควรมากเลยนะครับ ที่จะมาอยู่ในปืนที่จะมาอยู่ในซีรีส์ของผมนะครับนั่นก็คือซีรีส์ปืนนอกกระแสนะครับลูกซองตัวนี้เป็นลูกซองที่อยู่นอกกระแสนะครับ แล้วก็คนนี่ไม่เล่นเลยนะครับ ไม่เล่นเลยคือไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นจริงๆไม่เห็นจริงๆนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ ส่วนมากก็จะไปเล่น Zombie Slayer กับลูกซองควง ผมมองว่า GM อ่ะควรที่จะ buff ลูกซองตัวอื่นๆด้วยนะครับผมเพื่อให้มันมีความเขาเรียกว่าอะไรเพื่อให้มันมีการเล่นที่มันหลากหลายมากขึ้น แต่ไม่ได้ buff ให้มันเทพกว่าปืนที่คุณต้องการจะขายหรอกนะแต่คือแบบ เหมือนกับ buff ให้มันสักนิดนึงให้มันพอสู้ได้ ให้มันยังพอเล่นได้ แต่ถ้าอยากสู้ได้จริงก็ต้องไปซื้อกระบอกนี้อะไรก็ว่ากันไปสิมันก็มีเทคนิคเนาะการขายอะไรก็ว่ากันไปสิ มึงก็ buff ปืนอื่นบ้างดิไอ้เหี้ยทุกวันนี้แม่งไม่มีทุกวันเนี้ยปืนในเกมแม่งมีสักสมมตินะปืนในเกมมี 2,000 กระบอกนะคนแม่งเล่นกันอยู่5กระบอกอะ เอาตรง ลักษณะมันเป็นอย่างนั้นนี่คืออธิบายให้เข้าใจง่ายนะให้เห็นภาพนะ อารมณ์ประมาณว่าปืนมี100กระบอกนะทุกวันนี้แม่งเล่นกัน2กระบอกอารมณ์ประมาณนั้นนะแม่งเล่นกันแค่นั้นนะมันไม่เล่นอะไรเลยอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ดี GM ผมว่าคุณ buff สักหน่อยก็ถ้าจะเข้าท่านะ buff มันหน่อยนะ buff มันสักหน่อยก็ได้มันจะได้มีความหลากหลายไง เข้าใจแหละว่าจะขายอะเข้าใจแหละ <laughs> นะครับอ่ะเราย้อนความหลังอะไรกันเรียบร้อยแล้วรายละเอียดมันก็ประมาณนี้เราจะไม่พูดอะไรให้มันมากความนะครับผมเนาะ ไม่พูดอะไรมากความมันคลิปมันจะยาวนะโอเคครับลูกซองนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนลูกซองตัวนี้ถามว่ามีถาวรไหมก็มีถาวรนะเป็นตัวสีดำธรรมดาเลยซึ่งเป็น item code นะต้องหาจากงานเกมนะครับซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เขาก็ไม่ได้เอาโค้ดตัวนี้มาขายแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ได้รับความนิยมนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยมันได้รับความนิยมเพราะว่ามันยังไม่มีลูกซองตัวไหนที่จะมาแทนที่ไง คือสมัยก่อนอ่ะมันเด่นแค่ซองควงใช่ไหมส่วนลูกซองเนี้ยก็ยังพอสู้ซองควงได้อย่างแต่อย่างณปัจจุบันตอนเนี้ยZombie Slayer มาเนี่ยไอตัวนี้ก็ปัดตกไปมันก็จะเป็นควงกับซอมบี้ที่มันจะตีคู่กันไปนะครับไม่มีลูกซองตัวไหนที่มันจะเข้าไปตีคู่ที่จะเข้าไปแทรกสองกระบอกนั้นได้แล้วไม่มีละไอสองกระบอกนี้แม่งยืนละเต็มละแทรกไม่ได้นะ เอ้ยครับลูกซองก็ใส่ฉายา ใส่ฉายาคุมทุย ใส่ฉายาสไนสี่นะครับผมเนาะ แล้วผมก็จะใส่ฉายาของลูกซองไปด้วยนะครับผมเนาะที่บวกอัตราความแม่นยำนัดแรกที่จริงเนี่ยผมไม่อยากใส่ฉายาตัวนี้นะครับแต่ที่เหตุผลที่ผมต้องใส่เนี่ยเพราะว่าผมจะเอาเอฟเฟกต์การเปลี่ยนกระสุนเร็วนะครับเพราะว่าจะใส่เบเล่ให้มันเปลี่ยนกระสุนเร็วเพราะว่าด้วยตัวของมันเนี่ยมันใส่กระสุนช้าเพราะว่ากระสุนมันเยอะใช่ไหมแล้วเวลามันใส่มันใส่ทีละนัด มันไม่ได้ใส่เป็นแม็กแบบ Zombie Slayer มันค่อนข้างจะช้าเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ฉายาตัวนี้เข้าไปแล้วก็ใส่เบเล่แล้วก็บวกกับไอเทมเปลี่ยนกระสุนก็เท่ากับว่าผมจะมีความเร็วในการเปลี่ยนกระสุนนะอยู่ที่ 50% นะครับซึ่งมันจะทำให้เรา ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นนะครับผมยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นนะครับเพราะเราใส่กระสุนเร็วขึ้นแต่จะยิงโดนไม่โดนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมบอกก่อนนะว่าผมเนี่ย เล่นกากมากเพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะนะครับผมเนาะอันนี้เล่นให้ดูเฉยๆนะครับว่าเฮ้ยว่ามันมีก็มีปืนเก่านะก็ลองไปหยิบมาเล่นกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกันนะครับผมไป โอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของลูกซองกระบอกนี้นะครับผมเนาะ เป็นไง เท่ปะ ลูกซองตัวนี้ ต้องยิงสับนะครับถ้าไม่ยิงสับมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่ยิงสับมันจะชักนะครับ มันก็จะทำให้ช้านะครับส่วนวิธีการใส่กระสุนมันก็จะใส่ประมาณนี้ มันจะยัดเข้าตูดทีละนัดทีละนัดอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีไอเทมสับเร็วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เล่นแบบเล่นยากมากครับสำหรับลูกซองกระบอกนี้นะเพราะว่ามันจะใส่กระสุนที่ตูดเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่ว่ากระสุนมันเยอะด้วย
Headshot. Double kill.
โอ้ย ไม่คิดว่าจะยิงเขาตายด้วยนะเนี่ย กระสุนเยอะครับกระบอกนั้น อุ้ยไอ้เย้ย ใครที่ชอบลูกซองกระสุนเยอะๆนะครับ กระบอกนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ อุ้ยไอ้ที่ยิงไม่ทันโอ้ โหยิงไม่ทันว่ะ ใส่กระสุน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  โอ้ยยิงไม่ตาย โอ้โห ยิงเพลินเลยบอกให้กระสุนเยอะ <laughs> อันนี้ลูกซองผมมันต้องไปยิงใกล้ๆอะครับมันยิงไกลๆไม่ได้นะ ถามว่าทำไมยิงไกลๆไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หัวกระสุนแม่นครับมันเลยยิงไกลไม่ได้เลยต้องยิงใกล้ๆนะ
Double kill.
ตำรวจแม่งโหดเกิน โอ้โห โอเคได้ตัวนึง โอ้โหไม่ยิงหัวกูซะด้วย มาอีกห้องหนึ่งแล้วมา โอ้ยเดี๋ยวผมยังไม่รู้สถานการณ์ของห้องนี้นะว่าห้องนี้มันยังไงกันบ้าง <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงไม่ทันอีกแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงก็เก่งเกินไอ้เหี้ยเอ้ย พวกมึงเก่งหรือกูกาก <laughs> คนดูบอกพี่แม่งไม่ได้เก่งอะไรเลยอ่ะมึงอะกากพี่ ยอมรับนะว่าตัวเองกากนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เบเล่ฟ้านะมันก็เลยช้าไปหน่อย ตายแล้ว มาสิมาสิ โอ้โหแม่งยิงไม่เลี้ยงเลยชิบหาย กด F เพื่อ
Helmet protection.
โอ้โหไอ้เจ้ากูยิงไม่โดนมึงสักนัดเลยเหรอ
Headshot.
กว่าจะยิงโดนไม่ต้องห่วงนะผมว่าลูกซองเนี่ยแม่งเหมาะกับผมมาก ถามว่าทำไมแม่งเหมาะ มันเป็นลูกซองที่แบบกระสุนเยอะไง <laughs> คือคุณไม่ต้องห่วงเลยว่า คุณยิงแล้วกระสุนมันจะหมดอ่ะ
Double kill.
เพราะกระสุนมันเยอะไง ไม่ต้องกลัวเลย เพราะผมมันเป็นประเภทที่ ใช้กระสุนเปลือง
Chain killer.
ผมเนี่ยเป็นประเภทที่ใช้กระสุนเปลืองมากเพราะว่าผมยิงไม่โดนนะครับกว่าจะยิงโดนแม่งปาไป3นัดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะผมมองลูกซองเนี่ยแม่งตอบโจทย์ผมมากเลยนะแม่งตอบโจทย์ผมมากอ่ะแม่งแก้ปัญหาผมได้เลยคือเป็นพวกที่ใช้กระสุนเยอะแม่งแก้ไขปัญหาผมได้เลย คือปัญหาผมคือผมยิงไม่โดนแล้วพอเรายิงไม่โดนอ่ะมันใช้กระสุนเยอะเข้าใจไหมมันใช้กระสุนเยอะคือผมต้องใช้หลายนัดอ่ะกว่าผมจะยิงโดนใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกซองนี้แม่งตอบโจทย์เลยแม่งมี20กว่านัดอ่ะ ถ้า20นัดมึงยิงไม่โดนเลยสักนัดนี่ก็ตามนั้นอ่ะก็คือก็ต้องปาดเหงื่อบอกเลย20นัดเลยมึงยิงไม่โดนสักนัดนี่ <laughs> เลิกเล่น
Triple kill.
<laughs> เลิกเล่นนะครับ <laughs> อันนี้พูดจริงนะ20นัดแล้วยิงไม่โดนเลยนี่เลิกเล่นนะเลิกเล่นเลิกเล่นลบเกมทิ้งเลย
Chain killer.
โอ้ยยิงไม่โดน <laughs> ทำไมต้องเป็น21นัดวะมันเป็น22วะ ตัวฟรี โอ้ย รู้ว่ายิงไม่โดนแต่กูก็จะยิงมึงอะ กระสุนกูเยอะไงเพื่อนกูรู้กูยิงไม่โดน แต่กระสุนกูเยอะไงเพื่อน <laughs> โอ้ยไม่ทันมาเอาตัวฟรีตัวฟรีไม่เดินว่ะตัวฟรีไม่เดินว่ะเฮ้ยตัวฟรีไม่เดินว่ะ ยิงไม่ถึงว่ะ <laughs> กูได้ฟรี2ตัวกูก็เอา ยังไงลูกซองก็ต้องใส่หัวกระสุนแม่นนะเอาตรง
Headshot.
ถ้าไม่ใส่หัวกระสุนแม่นมันยาก มันจะยิงในระยะไกลนี่แทบไม่ได้เลย
Double kill.
ยิงได้แหละ แต่มันไม่โดนนะกระสุนน่ะ <laughs> กระสุนไปกระจาย
Helmet protect.
เรากันอยู่ในด่าน ด่านอะไรวะ <laughs> กูลืมด่านวะ ด่านนี้ก็นานแล้วนะครับผม คลิกพอยต์นะครับผม อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะจบเกมกันแล้วนะ ด่านนี้นี่แทบจะไม่มีคนเล่นแล้วนะ โดนระเบิดอยู่อะ เอ้ย ใครยิงกูวะ เออ ตายแล้วที ใครเล่นโปร่งน้ำ ใครเล่นโปร่งน้ำ เออ ตายไป พี่ก็อยู่บนไอ้น้อง เฮ้ยยิงไม่ทันด้วย เอายิงโดนได้เหรอวะ เอ้ย ยิงโดนได้เหรอ ยิงโดนด้วยวะ <laughs> ยิงมั่ว คือผมยิงไปก่อนไง ลูกซองกระสุนมันกระจายอยู่แล้วไง ก็เผื่อมันจะโดน มันก็โดนจริงๆวะ ไม่เห็นเลย ควันบังหมด โอ้ย อุ้ย จะหลับเลยกู เออ ได้เล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ จะจบอีกแล้ว กูก็ไม่รู้จะยิงใครจริงๆนะ <laughs>